วิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนของ Everflo นะครับ เสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ ต่อมาเอาตัวกระบอกน้ำ Humidifier นะครับ Humidifier คือตรงปลายออกที่ด้านบนเนี่ยที่ต่อกับสาย cannula จะเป็นจะเป็นขนาดเล็กนะครับ ให้มาใส่วางกับที่วางตรงนี้ครับ แล้วก็ล็อกสายรัดให้แน่นพอสมควรครับขั้นตอนต่อมาคือ สายตรงนี้สายที่ต่อเครื่องผลิตออกซิเจนกับกระบอกน้ำนะครับ ที่เราเอาออกมาจากตรงที่เก็บตรงฟิลเตอร์นะครับ ต่อปลายด้านที่เป็นท่อใสเข้ากับตรงทางออกของเครื่องผลิตตัวนี้ก่อนนะครับ และปลายอีกด้านหนึ่งก็จะหมุนเข้าตรงเกลียวด้านนี้ครับ ให้หมุนจากตัวนี้นะครับ ตัว connector ข้อต่อตรงนี้ที่เป็นสีขาวเพื่อล็อกให้แน่นพอสมควร ส่วนปลายด้านนี้ก็จะเป็นเอาไว้ต่อกับสายที่ให้ออกซิเจนกับคนไข้ที่เป็นแบบ cannula นะครับ เปิดการทำงานของเครื่อง เปิดสวิตช์นี้ก่อนนะครับ ไฟจะขึ้นมาพร้อมกับสามดวงและจะติดที่ไฟเขียว ต่อมาก็จะเปิดให้ออกซิเจนมีให้มันออกมานะครับ โดยหมุนตัว ตัวตัวตัวนี้เพื่อปรับโฟนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ลูกลอยมันก็จะลอยขึ้น ตามระดับโฟที่เราต้องการนะครับ อตอนนี้โฟเราเปิดได้สูงสุดคือคือห้าเลขห้าตรงนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปิดมากไปถึงถึงถึงมากกว่าห้าได้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่สามก่อน แล้วเราลอง test ดูว่ามีลมออกตรงนี้ไหม ถ้ามีลมออกตรงนี้แปลว่าเครื่องทำงานปกติกระบอกน้ำปกตินะฮะมีลมออกตรงนี้